สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow นะครับแล้วก็วิธีการเลือกนักเตะในแต่ละตำแหน่งแล้วครับแล้วก็จุดแข็งจุดอ่อนวิธีการเอานักเตะตัวไหนดี เอามาเล่นแผนนี้นะครับก็แผนนี้ก็หลักๆเลยก็คือในเรื่องของเกมรับค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นเพราะว่ามี ซี เอ็ม สองตัวเนี่ยมันจะลงมาช่วยเกมรับแทบจะเป็น แอล เอ็ม เลยนะคล้ายๆแบบ แอล เอ็ม เวลาเล่นเกมรับนะครับส่วนเกมรุกสองตัวนี้มันจะค่อนข้างเติมไปบริเวณกรอบเขตโทษตรงหัวมุมนี่นะครับนี่ครับตรงหัวมุมตรงนี้นะสองตัวเลยนะครับก็เอาไว้ยิงไกลปั่นโค้งอะไรพวกนี้นะครับก็ เราก็จะเน้นในเรื่องของการจ่ายบอลทำชิ่งแล้วก็สวนกลับจังหวะฉาบฉวยนะครับโอเคส่วนศูนย์หน้าเราก็จะเลือกอ่าเป็นกองหน้าที่วิ่งแบบ speed แบบเยอะๆเลยให้เน้นให้เรื่องของ speed เยอะๆเลยนะครับแล้วก็พวกแผงมิดฟิลด์สามตัวนี้ให้เน้นในเรื่องของการยิงไกลให้คมๆเลยแต่ส่วนตัวผมจะก็จะเลือกนักเตะที่ยิงไกลพอได้แล้วก็เน้นในเรื่องของการเลี้ยงบอลถ้าส่วนใหญ่นะครับการเลี้ยงบอลเพราะเราจะเลี้ยงบอลค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าการเลี้ยงบอลถ้าเกิดค่าพลังการเลี้ยงบอลเยอะมันจะ เวลาเรา control หรือว่าบังคับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยง่ายเลยครับเพราะว่าค่าพลังการเลี้ยงมันต้องแบบหลักว่าให้หลักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะต่ำๆต้องหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นี่ครับเน้นย้ำเลยนะครับสองปีกฝั่งนี้นะครับเนี่ยเพราะว่าปีกผมฝั่งนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยครับนี่ครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของพลังแฝงเลี้ยงเร็ว มันก็จะพลิกบอลไวอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเกิดหามาได้ก็คือดีเลยส่วนอ่า ซี เอ็ม ตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของคมคมเน้นความเร็วไม่ต้องเยอะครับเน้นในเรื่องของให้มันยิงแบบคมๆเลยแล้วก็จ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวนี่ดีๆเลยครับแล้วก็เป็น ซี ดี เอ็ม สองฝั่งนี้ก็ จากที่ผมเล่นมาลองมาหลายตำแหน่งละไม่ว่าจะเป็น ซี ดี เอ็ม สองตัวต่ำสูงสองตัวแล้วก็กลางสูงสองตัวหรือว่าสูงสูงสองตัวนะครับผมว่าสมดุลที่สุดก็คือเป็นกลางสูงตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสูงสูง work rate แบบสูงสูงเลยไว้ ไว้ไว้เติมมันก็จะมีตัวรุกประมาณห้าตัวนะครับประมาณห้าตัวแล้วเราก็จะทิ้งวีเอล่าเนี่ยไว้อยู่ประมาณแดนกลางไว้จังหวะเราพลาดนะครับแล้วเราเราโดนสวนกลับนะครับก็อันนี้ค่อนข้างที่จะสมดุลละอันนี้จากตำแหน่งตำแหน่งที่ผมเล่นมาค่อนข้างที่จะเป็นพันเกม สองพัน สามพัน เกมละแผนนี้นะครับก็นักเตะก็ประมาณนี้หลักๆให้เน้นในเรื่องของ ซี ดี เอ็ม แล้วก็ ซี เอ็ม สามตัวแล้วก็ เอส ที เราก็ต้องเลือกให้มันดีๆหน่อย ตามที่ผมบอกเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็แผงหลังก็เลือกปกติเลยเลือกนักเตะแบบปกติตามที่เราชอบเลยแบบ meta หน่อยตามงบเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับ
Fala, galera!
โอเค
Ao vivo começamos mais uma transmissão aqui na E A Sports.
เราก็เข้ามาใน เกมแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการ
Esperamos um grande jogo de futebol.
อ่าขึ้น เกมวิธีการเล่นเกมรับ การเล่นเกมรับมันขึ้นแบบไหน
Eu sou Gustavo Villani, comigo na cabine, Caio Ribeiro.
นะครับ เอ้ยเว ลาเล่นเกมรับแผนมันยืนแบบไหนนะ แล้วก็เวลาเล่นเกมรุก
E tudo indica que hoje vamos ter uma grande
ก็มันจะขึ้นแบบ ไหนนะครับ
Que assim seja.
อันนี้เราก็เล่นเกมแล้วแล้วผม ว่ากดตั้ง
Olha, Caio, promete ser uma partida bem movimentada.
รับเลย ใครเล่นแผนนี้ก็กดตั้งรับไปเลย หลังจะได้ไม่ลอยนะ
Vamos esperar uma boa partida de futebol, disputada na bola e sem confusão.
จังหวะนี้เราก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องไล่เนี่ย รอรอเขาเลยครึ่งสนามมาก่อนค่อยไล่ เอาดิ เขาม้วนไป
Zinedine Zidane.
ยังไม่ถึงยังไม่อยู่ในจุดที่อันตรายนะค่อยไล่ฮะ
Son. Recebe Son.
โอ้โหโอ้โหเกือบโดนยิงไก่นี่ครับ
Zidane. Teve desvio, é arremesso.
โอเคแผนเราแน่นอยู่แล้วนี่แผนนี้ใครเล่นแผนนี้ก็เพราะ ซี ดี เอ็ม เรามีสองตัว
Son. Se levantar a cabeça, tem opção.
ถ้าไม่โดนเปิดมงเปิดหม่งเข้ามามั่วๆนะ ก็ก็กินยากอยู่ครับ
Olha o Maldini. Zinedine Zidane.
โอ้จังหวะนี้เขาครองบอลเหนียวแน่นนะ สีดำ เฮ้ยโอ เคได้ไหมโอเคได้ละนะ
Son.
ไปแล้ว
Bola no Matthäus.
ไปแล้วสวนกราบลูกนี้ไปแล้วซอน
Tem espaço, dá para descer.
ดึงกลับมาก่อนหนึ่งที อือหือปั่นติดว่ะ
Paulo Maldini.
เสียดายเลยว่ะ เอาได้อยู่
Boa interceptação, tava de olho ligado.
โยฮัน ปั่นอือหือคาซิยาเซฟ
Vai bem e faz a defesa. Abedi Pelé.
เฮ้ยอะไรเนี่ย ได้ปะ โอ้โหไม่ได้ว่ะมั่วว่ะจังหวะเนี้ย
Mbappé.
ชิบหายแล้วครับโอ้โหบัปเป้
Que chance!
โอ้โหวิ่งไม่ทันว่ะ โอ้โดนนำเลยครับ
Mbappé!
จังหวะนี้มันเป็นอุบัติเหตุนะ <laughs> วิ่งไม่ทันเลย ว่ะ
Para abrir o placar do jogo!
โอ้เราก็โดนนำไปก่อน เม็ดหนึ่งนะ
Ficou cara a cara, chamou a responsabilidade, não se intimidou.
โอเคก็ทดสอบไป เดี๋ยวผมกดอ่า
Um gol de novo para você.
จังหวะนี้แล้วผมก็กดแบบเกมลุกนะเวลาโดนนำผมก็จะกด
Gol de oportunismo, de quem tem intimidade com as redes.
เกมลุกไปเลยครับ
Vieira.
ไม่ต้องรีบเวลาเหลือเยอะค่อยๆเคาะไป
Frimpong. Bola para o Lothar Matthaus. Toque no som.
ค่อยๆนวดไปครับเนี่ยไป
Recebe o Vieira.
นักเตะเรามันจะชิดๆกันหน่อย
Ginola. Vem gente com ele.
หาจังหวะหาจังหวะอยู่ โอ้โหหา จังหวะแต่เราจ่ายเราเสียโอ้ยได้อยู่
Não deu, mata o ataque. A bola é da defesa. Matthaus. Que corte!
โอ้โห
Mata a jogada na área.
เขาก็แน่นเหมือนกันนะ ต้องว่ากันใหม่ครึ่งหลังแล้วแหละ
Sobe a placa. Vamos ter mais um minuto de jogo. Bala aqui com ela.
โอ้โหว่ากันใหม่ครึ่งหลังครับ
Tá aí, final do primeiro tempo.
โดนนำก่อนด้วยหนึ่ง ศูนย์
Vamos para o intervalo. Daqui a pouquinho tem toda a segunda etapa.
ต้องบุกแล้วต้องบุกแล้วเราต้องเพแล้ว ก่อนนี้เราได้เพ
O juiz apita, então vamos para a segunda etapa.
บุกแล้ว ค่อยๆขึ้นไปก่อน
E vamos ver quem toma a iniciativa.
โอเค
Ginola com ela.
หาจังหวะไปเรื่อยๆครับ โอเคได้อยู่
Matthaus. Sobra Campo para jogar no ataque.
เรียบร้อยดิ
Olha o gol de empate!
เรียบร้อยดิซอนสวย เวลาเหลือเยอะ ได้ละเม็ดหนึ่ง
Gol! Ele empata o jogo!
นี่นักเตะมันกระจายกระจงกระจายกันอยู่หน้ากรอบเยอะนะประมาณ สี่ตัวนะ
Que efeito essa bola pegou.
ทีมเราอะ
Aí não tem como fazer a defesa.
เห็นปะ สี่ตัว
Olha a curva que a bola faz antes de entrar.
แล้วก็จะมีซี ดีเอ็ม มา ซ้อนอยู่หน้ากรอบเขตโทษสองตัว
Um a um no placar, jogo aberto.
กลับมาเสมอกันแล้ว อันนี้กลับมาเสมอกันแล้ว
Michael Ballack. Passa para o Salah. Isla. Zidane recebe. Ruud Gullit. Tá de mano, quero ver!
เฮ้ยหลุดอีกแล้วโอ้โห เกือบโดน ปาเป้ของแท้ว่ะ อ๋อ โอเคตี
Vieira.
reset ใหม่ reset ใหม่ครับ
Bola para o Lothar Matthaus.
เขาดักอยู่ก็ ไม่มีช่องก็หาช่องไว้เรื่อยครับเอาไปอีกแล้วไปแล้ว
Para fazer, para desempatar.
อือหือปั่นไม่เคยจะเข้าเลยครับ
Pegou na defesa, saiu, é escanteio.
แต่มุมได้ลูกสูตรโอเควีล่าวิ่งมาแล้ว
Bateu o escanteio, escanteio curto.
ไม่ได้วะโอ้โห
Jeremy Frimpong. É agora!
ไม่มีจังหวะครับ ตอนนี้ซอนอืมไม่ใช่ซอนเนี่ยโยฮันครับ โอเคเห็นไหมถ้าเล่นแผนนี้ก็ใจเย็นหน่อยต้องใจเย็นหน่อยครับ
Olha aí o replay.
ค่อยๆหา จังหวะไปเรื่อยแ
Usou mais técnica do que força.
ล้วก็จ่าย
Bateu bem,
แล้วก็จะคึงแถวๆนอก
bateu colocado.
อ่าหน้าหน้ากรอบเขตโทษ
Grande finalização.
คึงไปเรื่อยๆฮะนวดเขาเรียกว่าบอลนวดนะ นวดไปเรื่อย หน้ากรอบเขตโทษนะ
Dois a um no placar e a bola volta a rolar.
รอเขาพลาด
trinta minutos, teremos mais quinze pelo menos com bola rolando.
มาเลย โอ้โหสวยเมนดี้ เราเล่นง่ายแล้วเรานำแล้ว
Militão.
โอเคนี่ชิงไปครับ
Vieira com a bola.
เห็นแล้วให้เลยครับ
Abedi Pelé.
ไม่ต้องคลองบอลเยอะ
Patrick Vieira.
เห็นแล้วให้เลย
Toque no Son. Parte para cima, Son, ganhando metros, vem pro ataque.
โอ้โห โอ้โหโดนเบียดว่ะ
Dá a dividida, limpa na bola.
โอได้โย ผมไม่ออกด้วย
Agora eu quero ver, mesmo com o time atrás, virou o caldeirão, festa na arquibancada.
โอได้โยได้ โย เมื่อกี้คลองบอลนานไปหน่อยครับโดนเบียด
Eles estão sentindo que dá para empatar e a torcida tá empurrando o time.
นี่ครับ โอ้โหตอนนี้เราทุ่มมามั่วว่ะ น่าจะจบแล้วไม่มีอะไรผิดพลาด
Tá ligado?
โอ เคก็แผนนี้
Fim de jogo para voltar para casa com a vitória na mala.
ก็เล่นประมาณ นี้สี่สองสามหนึ่งนาโร ประมาณนี้นะครับโอ
Foi aquele típico jogo decidido no detalhe, Guga.
เคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป หน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ
Isso aparece nesse placar apertado.